ชุมชนคุณธรรมบ้านปางขอน จิบกาแฟ แลสายหมอก ณ บ้านปางขอน ดอยปางขอน สถานที่ที่คอกาแฟ และคนที่อยากไปพักผ่อนชิลๆ ที่นี่มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี ยิ่งฤดูหนาวยิ่งดี อากาศบนดอยจะหนาวมาก ชาติพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นชาวอาข่า ลาหู อิวเมียน ลีซู ตามลำดับ นับเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ดึงดูด เนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม และมีธรรมชาติอันงดงาม มีดอกนางพญาเสือโคร่ง บานสะพรั่งให้ชมกัน ในเดือนมกราคม และไร่กาแฟ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรบนที่สูง
กาแฟตัวนี้เป็นสิ่งที่พูดได้ว่าเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตทั้งหมู่บ้านปางขอนทั้งหมด เพราะกาแฟลูกหลานได้สามารถไปเรียนหนังสือข้างล่างได้ เพราะลูกหลานได้เรียนจบ ครับเพราะลูกหลานได้พัฒนาเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาของหมู่บ้านปางขอนก็ว่าได้ สวัสดีครับ เอาไข่แดงตัวนี้มาเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้าสู่หมู่บ้านปางขอนเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่นักท่องเที่ยว ในการเข้าพื้นที่หมู่บ้านปางขอน โครงการสถานีเกษตรที่สูงที่พระพันปีหลวงได้ทรงมาก่อตั้งเมื่อปี 45 ครับก็หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาต่อยอดเรื่องกาแฟ
คิดเป็นว่าเขาจะพัฒนาสูตรกาแฟหรือองค์ความรู้ยังไง ให้เขาต่อยอดเมื่อเขาโตขึ้นว่าเขาจะต้องมีความซื่อสัตย์ในเรื่องของการรักษา คุณภาพสินค้าของเขา เขาจะต้องมีความพอเพียงในการรู้จักใช้ทรัพยากร ต่างๆให้เกิดความเหมาะสม